สวัสดีครับเช้าวันนี้มีงานที่2เข้ามาแล้วนะฮะเป็นสกูปปี้ไอยางรั่ว ล้อหลังนะครับทีเด็ดของรถสายพานเกือบทุกรุ่น ถือว่าเกือบทุกรุ่นเลยนะครับรถ ยางแข็งก็คือเวลาเราจะงัดเปลี่ยนยางเนี่ยมันงัดยากนะครับยางแข็งผมมีวิธีนะครับที่จะทำให้มันง่ายๆให้เราเนี่ย เอานะครับ เอาสไลด์หรือผงซักฟอกไปผสมน้ำแล้วก็เอามา ฉีดนะครับฉีดใส่ยาง เพื่อที่จะให้มันลื่นนะ พอยางลื่นปุ๊บเราก็จะได้งัดง่ายไม่ว่าจะเป็นยางมันแข็งมันจะแข็งแค่ไหนนะครับให้เราหล่อลื่นเสียก่อนนะเพื่อที่ เวลาเรางัดแล้วนะครับมันจะได้ลื่นเราจะได้งัดออกง่ายๆนะเป็นอีกวิธีการง่ายๆ เรา ไม่ต้องไปซื้อไอตัวทายางก็ได้นะครับ ให้เอาแบบบ้านๆเลยก็คือหาซันไลพวกซันไลแล้วก็ผงซักฟอกเนี่ยมา ฉีดเข้าไปหล่อลื่นมัน เราจะได้ออกง่ายๆ ถือเป็นอีกทีเด็ดเลยนะครับรถสายพานนะโดยเฉพาะล้อหลังเนี่ยโคตรโคตรแข็งเลยนะฮะ บางคันที่เข้ามา ถ้าใคร เอวไม่ดีนะครับมีปวดหลังมีปวดเอวแน่นอน ถ้า มือแข็งๆหน่อยนะครับ เราต้อง ฝึกนะฝึกข้อมือด้วยนะครับเวลางัดยาง ออกกำลังกายด้วยนะเวลามาทำ งัดยางแบบนี้มันจะได้ไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ ออกมาจุกขาดนะครับหัวจุกขาดก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ก่อนที่จะใส่ยางตัวใหม่เข้าไปก็ให้ลูบดูเสียก่อนนะ ลูบว่ามันมีอะไรมาติดขัดไหมมือใหม่ก็ค่อยๆลูบเอาลูบ แบบมือเบาๆนะ อย่าเพิ่งกดแรงนะครับเพราะว่ามันพลาดบ่อย หลายคนพลาดบ่อยเวลาลูบไปแล้วมันโดน เศษแก้วเศษตะปูนะครับหรือเศษลวดทำให้มือเป็นแผลได้นะ ใส่ยางตัวใหม่เข้าไป ขนาดยางนะครับให้ใส่ขนาดที่ มันพอดีกับยางนอกนะไม่ใช่ว่ายางนอกใหญ่แล้วไปใส่ยางในเล็กไม่ใช่นะครับไม่ได้แบบนั้นไม่ดี วันนี้เป็นงานที่2ของวันนี้ เวลาประกอบบางทีนะครับบางที เราเดินไปหาอะไรหรือไปเอายางมากว่าจะได้ใส่ ยาง ไอตัวพวกสัตว์ไลแล้วก็ ไอผงซักฟอกเนี่ยมันแห้งแล้วนะครับ เราก็ต้องฉีดใส่ใหม่นะเพื่อที่จะให้ มันงัดง่าย เวลาเราประกอบมันจะได้ลื่นนะครับ ถ้าหากมันแห้งแล้วเรา ไม่หาอะไรมาฉีดใส่เนี่ยมันจะทำให้ เรางัดยาก แล้วเราจะรู้สึกว่ายางมันแข็ง ค่อยๆงัดไล่ขอบเข้าไปเพื่อ ค่อยๆงัดทีละเล็กละน้อยนะครับ ไล่ขอบเข้าไป เพื่อให้มัน จะได้งัดง่ายนะครับ บางทีถ้าหากเราไปงัดไกลเกินนะ มันก็ทำให้เรางัดยาก ยางลมเนี่ย หลายคนถามว่าทำไมยางมันบ่อยรั่วบ่อยจังนะครับ ส่วนมากแล้วที่เจอเลย ไม่ค่อยเติมลมนะ มีแต่ใช้งานไปขี่รถยางอ่อนว่างั้น ขี่รถยางอ่อน เราเลยยางของท่านเนี่ยมันทำให้ เสียง่ายนะครับ เสียง่ายรั่วง่ายด้วย เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานบริการเปลี่ยนยางในวันนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ